วันมรณภาพ หลวงปู่ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา ด้วยอาการสงบ ก่อนหน้านี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงปู่ได้เข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลพญาไท หมอได้วินิจฉัยโรค ว่าหลวงปู่เป็นโรคขาดอาหาร มานานกว่า สามสิบ ปี คุณหมอได้ให้สารอาหารประเภทโปรตีน กับหลวงปู่ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เมื่อกลับวัดหลวงปู่ก็ยังคงฉันอาหารมื้อเดียว เช่นเดิม โดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจ หลวงปู่ยังคงคร่ำเคร่งในการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคล ดูเหมือนจะหนักกว่าเก่า สุขภาพของหลวงปู่ มองดูภายนอกก็แข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ในราวเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่ได้วงปฏิทิน วันที่ท่านเริ่มเจ็บเอาไว้ ด้วยสีน้ำเงิน และวงปฏิทิน วันที่ท่านจะมรณภาพ เอาไว้ ด้วยตัวหนังสือสีแดง คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม และ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พร้อมทั้งเขียนพระคาถา นะโมตาบอดให้ไว้เป็นคาถาแคล้วคลาด และกำบัง หลวงปู่ท่านเขียนว่า อาตมาภาพพระกวย ณตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบห้านาที พอถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ก็ล้มป่วย โดยที่ไม่มีโรคอะไร เพียงแต่ไม่มีกำลัง ฉันอาหารไม่ได้ และไม่ยอมไปโรงพยาบาล มีอาการไข้แทรกซ้อน จนฉันอาหารแทบไม่ได้เลย ไม่มีรสชาติ บางครั้ง ท่านพ่นข้าวออกจากปาก ไม่ยอมฉัน แล้วหยิบแผ่นตะกรุดขึ้นมาจาร บางครั้งก็จับสายสิญจน์ ปลุกเสกวัตถุมงคล กลางคืนก็จับสายสิญจน์ ปลุกเสกวัตถุมงคลตลอดทั้งคืน บางคืนถึงสว่าง ร่างกายของท่านปกติก็ผอมมากอยู่แล้ว กลับผอมหนักเข้าไปอีก เมื่อมีศิษย์มาเยี่ยม ศิษย์เห็นท่าน หลายคนร้องไห้ ท่านไม่ชอบ แทบทุกคนจะร้องไห้ ท่านจะดุศิษย์ว่า มึงร้องไห้ทำไม กูไปดี เป็นห่วงแต่พวกมึงนั่นแหละ ช่วงหวยใกล้จะออก ท่านได้เขียนเลขหวยสามตัว เอาไว้ในฝ่ามือ ใครไปเยี่ยมท่าน คนไหนมีโชคลาภ ท่านจะแบมือให้ดู ในช่วงนั้น มีศิษย์มาเฝ้าท่านเต็มไปหมด ตอนเช้ายิ่งมาก เพราะท่านจะมรณภาพ แต่ท่านก็ไม่มรณภาพ ท่านผอมมาก มีแต่หนังหุ้มกระดูก มีแต่ประกายตาที่สดใสเท่านั้น จนกระทั่งตกกลางคืน ท่านก็ไม่มรณภาพ จนค่อนสว่างของวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทางกรรมการวัด และศิษย์ใกล้ชิด ได้ประชุมปรึกษากันว่า สงสัยในกุฏิท่าน ท่านจะลงอาคมเอาไว้ ตลอดจนตำรา อักขระเลขยันต์ รูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครกล้ามารับท่านแน่ อยากเห็นท่านไปดี จึงปรึกษากันว่า นำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ เมื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้มท่านมาจำวัด ที่เตียงบนหอสวดมนต์ ท่านลืมตาขึ้นเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย แล้วหลับตาพนมมือ เกิดอัศจรรย์ ระฆังใบใหญ่ ที่หอสวดมนต์ ได้ขาดตกลงมา ดังยาวนาน ศิษย์ที่อยู่ที่ศาลา เข้าใจว่า ท่านมรณภาพแล้ว จึงได้ตีระฆัง คือคาดว่า มีคนตีระฆัง เมื่อจับเวลาดู เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที จับชีพจรท่านดู ปรากฏว่า ท่านมรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งวันที่ สิบสาม เป็นวันขึ้นปีใหม่ ของคนไทยโบราณ ศิษย์มากันเต็มไปหมด มืดฟ้ามัวดิน ทางวัดได้จัดให้สวดอภิธรรมหนึ่งร้อยวัน กลางคืน ได้นำเทปที่ท่านเทศ นำมาเปิดให้ศิษย์ฟัง ไอ้แจ็คหมาของท่าน มันร้องโหยหวน ออกวิ่งไปทั่ว มันไม่รู้ว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหน ปัจจุบันในวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล และระลึกนึกถึงหลวงปู่ ไม่ว่าศิษยานุศิษย์ จะอยู่ใกล้หรือไกล วันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี ทุกคนจะมารวมกัน นำผ้าป่ามาทอด ขอจงปฏิบัติให้ได้ทุกปี ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตจะไม่ตกต่ำ ดังคำของหลวงปู่กวย ที่เคยให้ไว้ว่า ขอศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน